ปราสาทแห่งโฟดิน่าของไอรีนคือปราสาทวันเวทนะครับ1ใน 3 วันที่ทำแต้ม 1 ล้านนะครับได้ยากเป็นอันดับ 2 รองจากเจ้าลาเชลนะลาเชลก็เป็นหลังหนึ่งที่ทำได้ยากนะครับเพราะว่าตัวลาเชลเนี่ยจะมีพลังป้องกันสูงมากถึง 1,700 ในขณะที่ไอรีนนะครับจะมีพลังป้องกันอยู่ที่ 1,700 เหมือนกันนะก็เลยสามารถทำ damage ให้มันได้ยากแล้วก็เป็น1ใน 2 ตัวนะครับปราสาทวันเวทที่ damage ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับยืนไม่ค่อยถึงช่วงท้าย ถ้าเทียบกับวันเวฟเหมือนกันนะครับของลูดี้เนี่ยมันจะมีพลังป้องกันที่ต่ำกว่ากันมากก็เลยทำแต้ม1ล้านค่อนข้างง่ายในบรรดาทั้งหมด 3 วันนะครับก็คือพลังป้องกัน 930 ก็ทีมในปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะครับจะทำแต้มนะครับในปราสาทนี้ได้แค่ประมาณ 700,000 เท่านั้นนะยังไม่ถึง 1 ล้าน หลักๆก็คือจะเป็นตัวกันช็อตนะครับแล้วก็จะมีตัวลด turn buff นะครับในการขจัดคุ้มกันความเสียหาย ซึ่งไม่สามารถล้างด้วยขจัด buff เหมือนโล่ก็จะมี 2 ตัวในการลด turn buff ได้ก็คือเซล่าแล้วก็เจ้ามีโฮนะครับที่ใช้เป็น damage หลัก damage รอง รับ damage เวท 3 เป้า แล้วก็เป็นตัวกันกายภาพนะครับถึง 90% line up ตามปกติก็จะเป็นเจ้าเซล่าหรือลูดี้3เป้านะครับหรือว่าใครมียอนฮีก็ใช้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าจะมีท่าที่เป็น 3 เป้า แล้วก็ยิงปกติได้เป็น 2 เป้า อันนี้จะเป็นเซล่าตัวเดียวกับที่ผมใช้ในการตีปราสาทลูดี้นะครับก็จะเป็นเซตบอสนะครับอัตราคิ damage คิแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์กับแหวนตีบอสนะครับก็จะเป็นอัตราคิเจอ 73% ขึ้นไปรวมกับ passive ได้100 damage คิ198นะครับแล้วก็มีโจมตีจุดอ่อนระดับหนึ่งนะไปรวมกับบิสกิตให้ได้ใกล้เคียง100โจมตีนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 3,600 แล้วก็ตัวบิสกิตกับลีน่านะครับยังคงใช้เหมือนเดิมนะเซตบล็อกนะครับป้องกันบล็อกแหวนบล็อก ลีน่าก็มาเสริมนะครับ บล็อกนะครับ HP เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแหวนอันนี้แหวนอมตะติดมาจาก PVP นะครับอีกตัวนึงที่ใช้ในปราสาทนี้ก็จะเป็นกันช็อตนะครับโคอี้เซตบล็อกนะครับ HP เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแหวนบล็อกอีกตัวหนึ่งผมปกติผมใช้เป็นเจ้า มิโฮนะครับในการแปะเวทบางเบาแล้วก็ใช้ท่าบนในการลด turn buff แต่ว่าคราวนี้ผมจะลองเปลี่ยน mechanic นะครับเป็นเจ้าไลอันดูแต่ที่ผมใช้ไปในปราสาทลูดี้นะครับก็คือใช้ในการเสริมตัวที่เป็น damage 3เป้านะครับของเจ้าเซราหรือว่าเจ้าลูดี้ได้เหมือนเดิมเช่นกันนะครับมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการเพิ่ม damage จุดอ่อนของเจ้ามิโฮเลยแล้วก็แปะเวทบางเบารวมเข้าไปด้วยนะแต่ว่าตัว damage มันนะครับปกติจะไม่ได้ใช้ในปราสาทนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะ broken ได้ถึงขนาดที่ว่าถ้าเกิดติดจุดอ่อนนะครับมันจะทำ damage ในอย่างของลูดี้จะทำได้ประมาณติดคีอ่อนคือ 20,000 นะทั้งที่โดนลด damage ไป 90% นะครับคราวนี้จะมาลองดูกันว่าของไอรีนทำได้เท่าไหร่แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างคือใช้ท่าที่เป็นยั่วยุนะครับ แล้วก็ต้าน damage กายภาพเนี่ยต้อง up skill นะก็จะสามารถใช้ในการต้าน damage ที่หลักนี้ไอรีนมาตีปกติรวมกับ2ทหารเสือของมันนะครับก็ถือว่ารวมตีได้แรงผมจะมาดึงดูดนะครับเพื่อดึงพวก damage เป้าเดี่ยวเข้ามานะ ไลอันก็จะเป็นเซตจุดอ่อนนะครับ อัตราคริ2อันแล้วก็มีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับให้อัตราจุดอ่อนนะครับให้ใกล้เคียง100ที่สุดแล้วก็อัตราคริให้สูงที่สุดนะ สัตว์เลี้ยงจะเป็นวินดี้ตีบอสเหมือนเดิมนะครับ หรือไม่ก็ตัวโน้ตกับยอนจี mechanic ที่ไลอันใช้ในปราสาทนี้ได้อีกอย่างก็คือเรื่องของการตีปกติลด cooldown skill นะครับให้กับเจ้าเซล่าตัวโจมตีสูงสุดแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยทำให้เจ้าเซล่านะครับหมุนวน loop skill ได้ประมาณ 4 รอบจากเดิม 3 รอบ แล้วก็เนื่องจากว่าต้องใช้เซล่านะครับท่าบนในการลด turn buff นะครับตอนเข้าไปเพื่อจัดการตัวที่เป็นคุ้มกันความเสียหายนะครับเราเลยต้องเปิดด้วย phase แรกในปกติจะเป็นล่างบนแต่นี่จะเป็นบนล่าง เพื่อให้นะครับพอเข้า phase ปุ๊บเนี่ยเจ้าไอรีนจะใช้ 2 ท่าก่อนที่จะใช้ท่าคุ้มกันความเสียหายนะครับโดยเจ้าลูกเนี่ยเราจะสามารถบน skill นะครับให้กลับมาที่ด้านบนเพื่อลด turn buff ต่อได้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ปกติใช้มิโคตำแหน่งนี้จะเป็น 700,000นะครับพอใช้ไลอันจะเป็นเท่าไหร่
ลิ้มรสพลังของฉันซะ
ว่ากฎของอัศวินเหลือด้วยนะ
วิญญาณโครงกระดูก
ว่ากฎของอัศวินเหลือด้วยนะ
พอเข้า phase นะครับ buff บิสกิตกับลีน่า
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
จากนั้นนะครับเราจะแวะไปที่เจ้าไลอันนะในการแปะดึงดูดยัวยูนะครับดึง damage เดี่ยวเข้ามานะซึ่ง3ตัวนี้เป็นกายภาพทั้งหมด ย้ำอีกครั้งว่าต้อง up skill นะครับ ไลอันถึงจะยืนไหวนะถ้าไม่ up skill ก็คือมันจะทาน damage 3ตัวนี้ไม่ได้
ลุยเลยไหมรวบเข้าไปทะลวงให้ยับ ชา
แต่ตอนนี้นะครับเราจะแวะมา heal แป๊บหนึ่ง ก็คือจะเสียจังหวะไป1 turn นะ แล้วเราถึงจะไปใช้ท่าบนนะครับในการลด turn buff
ระเบิดไปเลย
แล้วก็ท่าล่างต่อ
แทงทะลุให้หมด วิญญาณโครงกระดูก
จังหวะนี้นะครับเราจะทำการแวะไปนะครับทำการ buff ของโคอี้เพิ่มเติม
ท่านคือ
ก้าวชิดก้าวชิด
แล้วก็มาลองใช้ท่าบนของเจ้าไลอันกันดูนะครับ
เยอะ
ว่ามันจะ broken ขนาดไหน
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
คีอ่อนได้อยู่ประมาณ 13,000 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะถ้าเทียบกับว่าโดนลดปริมาณนะครับ
รับไปซะพลังแห่งอัศนี
ความเสียหายไปถึง 90% แล้วนะก็ยังถือว่าค่อนข้างเยอะ
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง ชา
จงสัมผัสความพิโรธ สำเร็จ
จังหวะที่เราใช้ท่าล่างเมื่อกี้นะครับเราจะ ทำให้ศัตรูทั้งหมดโจมตีปกติมาที่ไลอันนะเราไม่เข้านะ
ระเบิดไปเลย
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ไปซะเหล่าวิญญาณกัดกินให้เกลี้ยงไปเลย
แล้วก็แวะไป buff นะครับสีหน้าบน
แทงทะลุให้หมด
แล้วก็แวะไปโยโย่นะครับสุดท้ายเพื่อไม่ให้ damage เดี่ยวนะครับเข้าในช่วงสุดท้ายพอเกิน turn ที่50 60 70ช่วงนี้โจมตีปกตินะครับก็ถือว่าแรงมากๆขนาดที่ว่าถ้าเกิดไปเข้า เจ้าเซล่าแค่นัดเดียวนะครับก็คือถึงตายได้เลยนะ
บทเพลงแห่งการรักษา
แวะมา heal เราจะยื้อให้ถึงที่สุดนะครับว่าจะทำได้เท่าไหร่ ก็จะทำให้เราใช้ skill เซล่าอีก2ครั้ง ก็จะเหลือแค่ทนรับ damage ของเจ้าไอรีนให้ได้แล้ว
ลิ้มรสพลังของฉันซะ ไปซะเหล่าวิญญาณกัดกินให้เกลี้ยง
สรุปว่าทำได้แต้มพอๆกับการใช้มิโฮเลยนะครับ ไม่ต่างกันมาก นั่นแสดงว่าประสิทธิภาพในการเพิ่ม damage นะครับของเจ้าไลอันเนี่ย รวมไปถึงการยั่วยุเพื่อดึง damage เดี่ยวมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะ ในปราสาทหลังนี้เช่นกัน นั่นถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับการใช้ไลอันในปราสาทเวทนะ ก็ตอนนี้ก็2หลังเข้าไปแล้วนะครับลูดี้ไอรีนถือว่าใช้ได้ ทีนี้ผมจะลองใช้เจ้ามิโฮให้ดูนะครับตามปกตินะ
ขวางข้าไม่ได้หรอก
มิโฮก็จะเป็นเซตคลีนะครับเซตที่ให้ลอยนะโจมตีแล้วก็แหวนเพิ่มพลังปริมาณความเสียหาย
ของจริงมันเพิ่งจะเริ่มต่างหาก ระเบิดไปเลย
ว่ากฎของอัศวินเหลือด้วยนะ
วิญญาณโครงกระดูก
ว่ากฎของอัศวินเหลือด้วยนะ
ตอนเข้า phase ไอรีนก็จะคล้ายๆกันนะครับ buff ล่าง buff บน มันจะใช้2 skill ก่อนนะครับ
จงสัมผัสความพิโรธ แข็งแกร่ง
ถ้ากรณีใช้เจ้ามิโฮนะครับเป็นตัวเสริมเนี่ยก็จะต้องเป็นล่างบนนะให้ครบ2 skill เพื่อดูดเลือด
รับไปซะพลังแห่งอัศนี
ข้างล่างจะเป็นการแปะเวทเบาบางนะครับ
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
แล้วก็จังหวะมันจะลงที่บนนะครับไปพร้อมกับการล้างโล่คุ้มกันพอดี
แล้วหูไปเอามันมาให้ข้า
ซึ่งถ้ากรณีไม่ใช้ไลอันนะครับจะเห็นได้ว่า cooldown skill ของเจ้าเซล่าจะวนไม่ทันนะวนได้ช้ากว่าประมาณ1 loop
บทเพลงแห่งการรักษา
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ระเบิดไปเลย
จริงจะบอกว่าเท่าที่ผมสังเกต damage นะไอ้รอบแรกที่ผมลองด้วยไลอันเมื่อกี้เจ้า เซล่านะครับไม่ติดจุดอ่อนทั้ง3นัดเลยนะเพราะฉะนั้นความจริงแล้วอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณ 800,000 นะราวๆนั้นนะ อันนี้จะไม่มีจังหวะนะครับกลับมา buff แป๊บหนึ่ง cooldown จะวนค่อนข้างช้านะรอบเนี้ย
Ready ก้าวชิด หมุน
จงสัมผัสความพิโรธ ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้ จงคุกเข่า
ให้สังเกตดีๆนะครับถ้าเกิดปาหอกอย่าเพิ่งใช้ท่าบนในการล้างในการลด turn นะ เราต้องไป buff ก่อน
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ถ้าคุณสังเกตนะอันนี้คือเป็นกรณีที่ใช้มิโฮะ มันจะไม่มีตัวยูยูนะครับดึง damage ได้เหมือนกับกรณีใช้ไลอัน
จงรับพลังจากสวรรค์
ก็เลยมีโอกาสที่ damage จะเข้าเจ้าเซล่าสูงมากๆนะครับ
แทงทะลุให้หมด
เพราะงั้นมีโอกาสที่จะไม่ถึงนะครับช่วง60กว่า turn นะ เนี่ยก็เห็นไหมโดนเก็บ อย่างที่บอกแหละว่าทีมนี้มันจะค่อนข้างไม่มีตัวดึง damage
ลิ้มรสพลังของฉันซะ
แล้วก็ไอรีเป็น1ใน2ตัวนะครับที่ทำ damage ต่อฝ่ายเราได้สูงมากๆนะ พอๆกับราเชลอะที่ยากอันดับ1อันดับ2
วิญญาณโครงกระดูก
เพราะงั้นการที่จะไปถึง 700,000 800,000 แต้มเนี่ยด้วยตัวประมาณเนี้ยเป็นไปได้ค่อนข้างยาก อันนี้ถ้าเกิดมิโฮยังรอดอยู่นะครับ มันก็จะได้ damage 2ครั้งนะ ในขณะที่เซล่าจะไม่สามารถใช้2 skill สุดท้ายตอนจบได้ เพราะงั้นผมคิดว่าไลอันนำมาใช้ในปราสาทเนี้ยแทนมิโฮนะครับ ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะ กับตัวที่เป็น 3 เป้า แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไลอันไม่สามารถใช้กับตัวละครถ้าเกิดคุณมียอนฮีระดับแบบ C4 C6 เนี้ย ก็ไม่ได้เหมาะนะครับกับการใช้กับไลอันนะ เพราะว่ามันเสิร์ฟกันไม่ได้ อันนี้ก็คือขีดสุดนะครับของทีมมิโฮที่ผมทำได้นะ ค่อนข้างแย่กว่าไลอันนะ ถ้าคุณมีตัวประมาณผมก็ผมแนะนำไม่ใช้ไลอันนะง่ายกว่า ปั้น C ก็ง่ายกว่าด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคุณเล่นๆไปอ่ะ arena แบบสูงคุณจะแลกได้ไง ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับไลอันในตอนนี้ก็คือ2ปราสาทและลูดี้กับไอรีนถือว่าใช้ได้ทั้งคู่ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้ไลอันตีปราสาทไอรีนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ